สบายดีพี่น้องบัดสุขุสุคน มาพบกับเฮาคือกับพี่น้องกระส่องสไตล์สปิน มื้อนี้สปินอยู่เฮือนพี่น้องบ่ได้ไปไสว่าสิไปเล่นน้ำเสี่ยวพี่น้องเจ๊เกาเหลาบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่พี่น้องเดี๋ยวเฮาไปกันเลยพี่น้อง มาฮอดเฮือนเจ๊เกาเหลาแล้วพี่น้องเจ๊เกาเหลาอยู่บ่น้อ บ่าวคงเฮ็ดหยังเนาะบ่าวคง
สบายดีพี่น้อง
อืม
บัดนี้พี่น้องกินข้าวเด้อ
กินข้าวกับหยังเนาะเมนูเพิ่นเบิ่งพี่น้อง
ตำหุ่งบ้านเฮา
ตำบักหุ่ง
อืม
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
อ่าสีสันปลาคังนะพี่น้องเอ้ยนะ
แล้วก็ปลาคัง แมน
ปลาคังคือปลาหยังปลากระป๋องพี่น้อง
ปลากระป๋องเนี่ย คังไว้อยู่
เจ๊ก็เราอยู่อยู่บ่นะฮะ
โอ้อยู่หลังบ้านพี่น้อง
อยู่หลังบ้านบ่เจอแต่ผัวเพิ่นพี่น้องอยู่หลังบ้านว่าซั่นพี่น้อง
โอ้ยย่าง
นี่ฮะสิไปหลังบ้านเพิ่นเลยพี่น้อง สวนมะฮุงเพิ่นพี่น้อง เพิ่นอยู่ไสเนาะเจ๊ก็เรานี่เนาะ ฝนก็บ่ตกสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย พอตกก็ตกน้ำน้ำฝนก็ได้ มาหอดสวนเพิ่นเลยพี่น้อง อ้าวแม่เจ๊ก็เล่าก็อยู่พี่น้อง เฮ็ดหยังยายเอ้ย
เสียหญ้ากำลังเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย
อ้าวสปิน สบายดีพี่น้อง
อ้าวลูกเจ๊เขาเราคือสูตรงามแท
พอดีว่ะ ลูกสาวสบายดีป่าลุ้ ง
คือสูตรงามแท้ลูก
ให้ซื้อสูตรหายนะให้เอาสูตรหาย
เพิ่นเสียหญ้าโอ้
อืมสบายดีพี่น้องต่างประเทศในประเทศเด้อกำลังเสียหญ้าพี่น้องเอ้ย
เนี่ยพี่น้องหยากันโลกโล
อืม
หญ้าก็หลายๆพี่น้องเสียอยู่กูมือก็บ่ไหว
ผักเรามึงเนี่ยพี่น้องต้นบักหุ่งเรา
ทั้งพักทั้งหญ้า
พักเสียนเฮ้ยสปินนี่เก็บมาขั้นเลยก็พักเสียนนะ
นั่นนี่นั่นนั่นเก็บเมียนอะไรอยากได้แล้วเก็บเอาเลย
อ้าวเราเก็บเมียนเลย
น่ะ
อ่ากอมักใหญ่เลย
กินจนมาไว้ขายกับไม่ผู้ซื้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ต้องไปแจกพี่น้องไปกิน
อ่านี่เนาะอ่าถั่วผักเสียนเป็นกองเลยพี่เนาะ
หั่นหัวพักหยัง
พักเสียนอ่ะไอ้ไปปิ่นนะ
อ่างามอีหลี
ไอ้ไปปิ่นเมื่อขั้นสม
อืมขอบใจหลายๆเจ๊เกาเหลา อันนี้
ใส่ทำกันหน่อยใส่ถุงยางให้ปิ่น
ผักต่างสายแบบนี้เนาะ ผักต่างสายเป็นกำลังงาม
บอกไปเก็บผักกาดให้แม่ปิ่น
อ่า ป้าพี่น้อง ผักบัวละผ้าพี่น้อง ป้าสมางามแท้พี่น้องอันนี้ อืมเป็นป่าเลย
บ่ได้ซื้อดอกพักนะพี่น้อง
ผักเราบ่ได้ซื้อป้าผักบ้งพี่น้องได้สิพาไปเบิ่งผักบ้ง อ่าตัว สวนครัวเรางามอีหลีพี่น้อง
แม่สปินผักหุ่งค่ะแม่นะ
ป้าโท กำลังเป็นดอกพี่น้อง
มีแต่กกแม่นะฮะ
บ่ เออบ่ได้มีกกผูจะกกเอามาหุงขังก็มีบ่นี่ มีมาหุงขังน้ำหุงแหละอันนี้ได้ต้นหนึ่งนี่
บ่มีกกผูมีแต่กกแม่
อืมโชคดีที่เราปลูกเป็น บ่มีกกต้นตัวผูเลย
นะเป็นเก็บใช่ไหมผักบ้องแม่ผักบ้อง
ผักบ้งหานะเป็นป่าอยู่พี่น้อง ปลาโถ
งาม
ดงผักบง อ่าขากอะไร ลูกสาวเจ๊เกาเหลากับขยันนี่ลิพี่น้อง อืม ผักบงอันนี้เครือยังเจ๊เกาเหลา
ผักอันยังนะหมักผักดิ
หมักผักบ่
แม่นกกหมักผัก
ก็หมักผักพี่น้อง
กกฟัก
ปลาโถ มากระดอกกระเดียดให้ผักบงนี่นะ ผักกาดก็มีมีบัตถุผักพี่น้องต้นหอมก็มี
งามผัก
ผักกาดเราก็มี
ผักกาดนี่สปินเก็บมาคั้นสม
ปลา
บอกเก็บคุยาลูกผักบง
โถ อืม ผักอันนี้ก็มีเนาะกะละบูนนี่เนาะ
แม่นงาม
นี่นะนี่ผักกะละบูนพี่น้องกินก้อยกุ้งสุดยอดเลยนี่
แม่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 
อืมผักเรางามอีหลีสปินบ่ได้มาเบิ่งแต่โดนอะไรมาอีกทีเต็มอึคือเลย
เก็บให้สปินพี่น้องเก็บให้สปินมาคั้นสม
อืมเพื่อสิเก็บให้เฮาพี่น้อง
มามาพักอันถ้าแม่เราไม่ได้ใส่พุยได้สปิน
มันมันคอกงัวได้เนาะมันแหละงามเนาะ
คอกงัว
อ่าโถพี่น้องลกติเจกับเราบ่ได้เด็ดบ่
พักคอกงัว บอลกอร่อยถ้าแม่เราสี
อืม
นี่โลกเอาเป็นหางเลย
อันนั้น
อืมนี่นะพี่น้อง
ถ้าแม่เรา
เพื่อสิให้อันสปินไปคั่นสมเพิ่นน่ะพี่น้อง
หมดแล้วก็หวานใหม่
อืม เฮาน่ะทีบ่กวางเฮาน่ะ น่ะพี่น้อง
ถ้าถ้าน่ะ กันกว้างอยู่พอได้ปลูกสวนครัวกินพี่น้อง
ปลูกมะยอกมะแยงของสปินก็พอได้กินนิดๆหน่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกหลายมันถี่เฮาบ่กวาง อ่านั่นโถงามเด้สะออนเด้ สะออนสะออน ปลูกเจก็เราเหลาเหลาเลยพี่น้อง
มื้อเช้านี่ก็เก็บไปให้อันเฮือนยายเงิงพี่น้อง
เป็นเก็บไปฝากยายเงิง
เก็บไปฝากบ่หากเฮาบ่ได้อันถ่ายดอกเพราะว่าบ่ได้เฒ่าพามเนาะปกติก็ให้เพิ่นกินอยู่แล้ว ก็เลยอันเก็บไปให้เฒ่าพามเมื่อคั่นสม
เพิ่นใหายหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นใหายผู้นั้นผู้นี้พักเพิ่นบ่ได้ เพิ่นปลูกลายนะพี่น้อง
ว่าสิเก็บ มื้อแรกว่าสิเก็บไปฝากให้ซะจอยคั่นสมเลยพี่น้อง
อืมเพิ่นจะเอาไปฝากซอจ่อยนำได้พี่น้องเพิ่นว่า
ให้ซะจอยคั่นสมมื้อแรง
อืมหอมเด้ กินกับอันยังกับป่นปลาเนาะ
ป่นแมงดา
แม่น
มาเช้าเฮาเฮามาเก็บมันไปกินกับป่นแมงดา
สุดยอดเลยบ่ลวกบ่
กินเลยมันก็บ่ได้ขึ้นมันก็ขึ้นธรรมดาเลยมันบ่ได้ขมแฮงครับ
บ่ อืม
จักแรกคนหมากเฮาน่ะหมากกินหั่นน่ะ
มันแบบว่านั่นน่ะดีเนาะมัน
อ่ะ
อ่าแม่
มันจิตจะ
ปลาลูกเจกับเราเก็บได้กำบักใหญ่ อืม สุดยอดเลย
ลกอร่อย เมื่อไหร่ก็เก็บให้เสี่ยวอันบ้านอาจารย์ทงบ้าไง
อืม ปูขนาดเก็บให้ผู้นั้นผู้นี้ได้พี่น้องยังบ่ได้บางเลยผักเพิ่นนะ
อุ้ยตะกี้เต็มเบิดอันนี้เฮาละเก็บ
เออ
ทำไมเราอยากให้มันหัวผักบัวเราขึ้น มันอยู่ในน้ำผักบัว
มันมันงำผักบัวเราเออนี่เนาะนี่เนาะแล้วสิเสียหญ้าออกได้อีเนาะ
แม่น
มันมันมันบางผักบัวเราเบิดนี่นะนี่ ผักบัวต้นหอมพี่น้องอืม
งามพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยสวนครัวเพิ่น
ปกติเฮาก็บ่ได้ซื้อผักดอก
มีแต่ปลูกอันนั้นผักบุ้งผักหยังนี่
แม่น ผักบงผักหยังมีแต่เฒ่าแม่ละปลูก ซ่าเฮาก็บ่ได้กินดอกพี่น้องว่าความจริงเลย
อืม
บ่มีเวลาเฮ็ด
มีแต่แม่เจ๊ก็แล้วนะดูดูพี่น้องเลย
ซ่าเฮาก็คือสิได้ซื้อเบิดทุกอย่าง
โอ้ โหเพิ่นเอาตะกร้ามาใส่คักแน่
บ่มีเงินดอกก็มันหักอย่างแล้วก็ต้องได้ซื้อ
<laughs> อืมงามเลยพี่น้องเอ้ย
จักหน่อยช่วงหน้าหน้านี่สปิน
เนาะ
หน้าพ้นนี่โอ้ยผักนะแห่งเสียงชิมชิแพงพี่น้องเอ้ย
ผักเป็นราคาในยามฝนมันปลูกยากเด้
ก็เลยอั่นช่วงนี้ให้เฒ่าแม่เราปลูกไว้เพราะว่าจักหน่อยดำหน้ามันบ่มีเวลาหั้นนะ
แม่น
เพิ่นสิบ่มีเวลาปลูกผักก็สิเริ่มเบิด
แม่น
มันก็สิได้ซื้อแล้วก็แพง
แพงเนาะยามฝนน่ะผักแพง
แม่น
แต่ยามหนาวผัดผักถือได้เนาะ
หน้าพ้นน่ะ อือ
เพราะมันปลูกง่ายได้ยามหนาวมันมันอุดมมันอันนี้อากาศมันดี
แม่นแม่น แม่น
ผู้ลูกเจ๊ก็เราก็เก็บว่าซั่น
ได้สุดงามพี่น้อง
เพิ่นได้สุดงาม
บ่เคยได้พ่อสุด
สีเพิ่นมากได้พี่น้องสีชมพู
สุดเจ้าหญิงเอื้อยเอามาฝากเอื้อยเพิ่น
เพิ่นละดีใจว่าซั่น อ่า
เอื้อยเอามาฝาก ดีใจขนาด
มะฮุงนี่ปีหน้าเนี่ยบ่ได้ซื้อได้มะฮุงนี่นะถ้ามันเป็นนี่เนาะ
บ่ได้มันมันดกแม่นเกี่ยวเขาคือสิบ่ได้ซื้อดอกครับพี่
อ่า แม่นเกี่ยวข้าวคือสิเป็นเนาะ ป้าสะออนเด้
ช่วงเกี่ยวเขาที่จะไป
ป้าเถอะ
ดูที่ต้นแม่นะ แม่น้อยแม่กับแม่หมด
จะหวานเอาบ่หรือว่า อันยังเอาเอา
เอานี่ได้หวาน
เออนึกนึกว่าเอาอันในมันมาเอาอันเบี้ยนมาปลูก
หวานชนะผักบัว
อืมป้าพี่น้องสะอสะปิ่นสะออนต้นหุงเด้
ต้นหงนะงามเนาะ
งามอลี
แจก
ป้าเจ๊เกาเหลาเก็บเต็มตะกร้าเลย
พี่น้องเต็มกระตาอ่าพี่น้องเอ้ยลูกสาว
อ่า
เต็มกระตาพากันเก็บผักกับลูกสาวไปให้สปิน
<laughs> อ่าแต่สุดยอดเลย
สปินเสียไปอ่อมเนาะ
สิไปอ่อม เจ๊เกาเหลาเพิ่นอยากกินอ่อมเดี๋ยว
อ่อม
เดี๋ยวสปิ่นสิเอาเพิ่นบ่เพิ่นอ่อมบ่เป็นนะพี่น้อง
อ่อมแบบ
อ่อมผู้ไทย
เพราะว่าแม่แม่สปินน่ะเป็นผู้ไทยเด้
แม่นแม่นสปิ่นพา
เพิ่นก็เลยแบบว่า เมื่อก่อนน่ะเคยได้กินพี่น้องแบบว่าแม่เพิ่นอ่อมเนาะ แต่แล้วก็เอามาให้ซุมเฮากินแต่ตอนเฮายังน้อยพี่น้อง วันนี้แม่สปินเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นก็ได้แบบว่า ได้เมนูเด็ดจากแม่
<laughs> เดี๋ยวสสปิ่นสิลองอ่อมเบิ่ง
<laughs> จากแม่เพิ่นพี่น้อง ก็เลยแบบว่า ก็เลยสิเอามาอ่อม
แซ่บได้พี่น้องอ่อมผู้ไทยพี่น้องเขาเอิ้นอ่อมผู้ไทยเนาะ
ลองลอง แต่ว่าบ่ใส่มักพริกเนาะ
แม่นอ่อมใส่
คล้ายๆต้มจืดเนาะ
แม่น
แต่ว่า
ใส่แต่ยะนางเฮาตำยะนางใส่ข้าวเบื่อ
ใส่ข้าวเบื่อปลาแดกใส่ยุ
ใส่ใส่คือแกงหน่อไม้แต่ว่าบ่ใส่มักพริก
เอออันนี้คือขาดบ่ได้เลย
แม่น
ปลาแดกพี่น้อง
แม่นอืมโถผักบัวเพิ่นน่ะนะเพิ่นปลูกใส่อันนี้พี่น้อง
กระตุกแตก
ใส่เป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะ
กระตุกแตกแล้วก็ปาด
เออ ผู้ ใส่เป็นประโยชน์พี่น้อง นั่นน่ะ
ปลูกผักบัวใส่
เอออุ้ย เราดูเราหมั่นอีดีอโลได้นี่ อ่าสะออนผักอันนี้เป็นไงเนาะผักบัวละผ้าเป็นพี่เนาะ
ที่อันแม่เห็นอยาก
มีแนวกินซะก่อนมีแนวกินจังสิมาขอ สปินสิขอต้นมันนี่แหละไปปลูก
เอาโลด เอาไปปลูกแม่โลดแม่อยู่ขั้นน้อง
แม่น
กินกับมันกับนี่มาดำนา
กินกับก้อยกุ้งเนาะกินกับลาบ
เออบ่พอได้ซื้อ พอได้กิน
อ่า ผักอะไรพี่น้อง ผักเพิ่น ผักสวนครัวละ ต้นมะฮุ่งแล้วก็ได้
เสียหยาเสียยุ่งนี่แหละ มันได้ตีหยากันดิ เสียกูมือ
อันนี้ต้นดอกไม้พี่น้อง ต้นดอกไม้ชนิดนี้นะคือบริบานนะพี่น้องเบิดเท่านี้ความบานพวกนั้นเพิ่นนะ ชื่อว่าจุ่มบ่บานพี่น้อง ฮะ สิจุ่มมันนี่ตลอดได้พี่น้องเอ้ย เงินจะปิ่นก็มีต้นหนึ่งพี่น้อง เก็บบูชา
ซื้อมาแต่อำเภอแล้ว
บ่ซื้อมาตามอำเภอบ่ ต้นบักใหญ่เออต้นห้าสิบบาทพู เก็บมาด้วยลูกดอกหนึ่งค่ะอ่างามอีดี อืม คนก็งามดอกไม้ก็งามเนาะพี่เนาะเป็นตะแพงในลูกเจกับเราเนาะพี่น้องไง จำหม่ำเนี่ย
บ้าน
อันนี้พักยังเนาะพักอันนี้นะ
พักขเมกบ้าน
เออ พักขมิกบ้านพี่น้อง
สปิน ซูมไปดูเผือก
เผือก
มึงเอามาปลูกด้วยนะ
ป้าเถอะพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งนั่นน่ะนะ
เผือกเด้
เผือกน้
เผือกงามแซ่บได้
เผือก เผือกน้ำบ่
เวลาเราเห็ดหวานเลี้ยงนะหัวนะพี่น้อง
อ่าน่ะจะ ป้า
หัวเฮาขานี่ว่าขอโทษนำด้วยพี่น้อง
บ่ ป้าน่ะเผือกเพิ่นพี่น้อง
เผือกได้พี่น้อง
ป้าจะปิ่นสิขอไปปลูกก่อน
มันบอกขั้นได้สปินเป็นหัวม่วง
บ่ อ่าเผือกม่วงบ่
แม่นเวลาเห็ดหวานหรือว่าทอดอิหยังอุ้ยแซ่บพี่น้องเลย
เออพานพานแล้วครับไปทอดนะบ่
แม่นหรือว่า
สูบแป้งอะเนาะ
แม่นหรือว่าเฮาเห็ดหวานเผือกก็แซ่บ
เออ บดชีเผือกอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
เออขนาดพี่น้องเป็นอุ่มเลยพี่น้องเลย
อืม
มาต่อ
แม่อะไรบ้างข้างหน้า
ต่อพักอันนี้ต่อพี่น้อง กินกับยังนี่เจ๊ก็ลาพักอันนี้นะ
เฮานะกินเฮาคายลาบเนาะแบบหนาวยามหน้าดิ
คงยังว่าเขา เขาไปมือนั่นน่ะ
อืม
กินกับลาบกับอัน อิหยังก้อยอือกับก้อยแซ่บมาเสียวหอมๆ
รสชาติมันเป็นอย่างไรนี่นะ อืม
คนตกมือนั่นน่ะผู้กองฟองลงของข่อยน่ะพ่อว่าคนตกอีก
งามอะไรเนาะ
อืม งาม
บาทในของ
บาทเฮาก็สิกลับเลยพี่น้องพักเฮาก็ได้มาเล่นแถมได้พักพร้อมพี่น้องเอ้ย
แม่นทั้งได้กิน้ทั้งมาเล่นซักปินเดียกมาเรื่อยๆแล้ว
เอ ย ตาโชคดีสิมาเรื่อยๆและบาทนี่มาเล่นบัดเก็บพักให้เต็มกระตาเต็มตะกร้า
พอหยอกแล้วพี่น้อง อ่ะพี่ลูกสาว
กลับเลยพี่น้อง จิ
ครับเอ้ยลูกสาวก็ได้
ลูกสาวก็เป็นตะแพงแต่อืม
หนาคือเฮาอยู่บ่พี่น้อง
หน้าข่ายอยู่พี่น้อง
คายเฮาอยู่บ่
ข่ายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
คายเฮาอยู่บ่
ข่ายทั้งแม่ข่ายทั้งพ่อ แต่ว่าอันจมูกนี่โด่งขนาดเลย
จมูกแม่ซี
ดังนี่ดังโด่ง
ได้อันทางผ่อนหน่อยหนึ่ง
ไปแหละพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ส่องเจเกาเหลานำพี่น้อง
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเจ๊กับเราด้วยพี่น้องขอบคุณขอบคุณเรื่องหนาค่ะ
ส่องเจเกาเหลาพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้อง
คลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
นะ